เฮ้ย MARU SHOP ร้านน่ารักน่ารักที่มีบริการรับเติม Robux กดผลปีศาจกับ game pass ใน map Blox Fruits map King Legacy และยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย สนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ Lemon Shop ร้านที่มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะเปรี้ยวจี๊ดทางร้านก็จะมีบริการกด game pass ใน map ต่างๆ เช่น map Blox Fruits map King Legacy กดเพชรใน map All Star และก็ยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย สนใจลิงก์ใต้คลิปเลย เฮ้ย ทำไมมีเนตรดีๆ ใช้เยอะจัง นี่เลยโลช็อป บริการสุ่มทุกเนตรแบบการันตี เริ่มต้นเพียง 50 บาทเท่านั้น และยังมีบริการฟาร์มเวลตัวละคร ฟาร์มเนตร สัตว์หาง แล้วก็ rank กับบริการอื่นอีกเพียบ สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย โอเคฮะทุกคนฮะผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเหล่าแฟนๆ map โจโจ้ทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยนะครับก็กลับมาพบกับผม TONMAI STUDIO กันอีกเช่นเคยนะฮะทุกคนครับ และในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิว
クレイジーダイヤモンド。
นี่ Crazy Diamond อะนี่โคตรเท่นะฮะโห ก็คือ Crazy Diamond หรือ Diamond Crazy นั่นเองนะฮะ ไอ้เจ้าเพชรบ้านะฮะทุกคน ไอ้เจ้าเพชรบ้าตัวนี้เนี่ยมันมีโอกาสออกอยู่ที่เท่าไหร่นะCrazy Diamond หรอ มีโอกาสออกอยู่ที่ 5%นะฮะทุกคนครับ Crazy Diamond อะโคตรเท่เลย เอาใหม่นะ
クレイジーダイヤモンド。
นี่ Diamond อะโคตรเท่นิสัยที่ผมได้มานะทุกคน เป็นนิสัยพื้นฐานเลยครับ ไม่มีอะไรเลยนะฮะทุกคนครับ แล้วก็ Stand ตัวนี้เนี่ยจัดอยู่ใน tier A ลบนะครับทุกคนครับนี่หน้าตาของ Diamond Crazy Crazy Diamond ก็จะเป็นประมาณนี้สีชมพูนะครับ แล้วก็มีเกราะสีฟ้าเนาะ ประมาณนี้ครับ โอเค มาเรามาดูรีวิวกันดีกว่าครับทุกคนต่อยธรรมดาครับ ก็ปกตินะฮะคลิกขวาครับ นี่คลิกขวา power punch แล้วก็ skill E เลยครับ skill E น่าจะเป็นการต่อยรัวๆเนาะ มันพูดว่าอะไรอะทุกคนโอล่าไหมไม่แน่ใจนะฮะ Crazy Diamond มันพูดโอล่าไหมไม่น่าพูดนะ แต่มันก็มีคล้ายๆอยู่เหมือนกันนะครับเมื่อกี้ skill R นี่น่าจะเป็น Heavy Punch นะฮะ อุ้ยใช่เลยครับ Heavy Punch แล้วก็ skill T มีไหมครับ อู้ skill T เป็นการสร้างกำแพงนะฮะทุกคน ผมว่าอันนี้มันเท่มากเลยนะ อย่างเช่นสมมติเจอ skill อะไรที่มันทะลุกำแพงไม่ได้นะครับทุกคน แบบศัตรูยิงปืนมาใช่ไหมกั้นกำแพงครับนี่อย่างเท่ไง <laughs> เน้นเท่นะครับ ไม่เน้นโหด แล้วก็ skill Y ครับมีไหม skill Y ไม่มีนะครับ โอเค ไม่แถวแรกหมดแล้วครับ ไม่มีอะไรละ ต่อมาครับ แถวที่2 skill F ครับ skill F เป็นอะไรเอ่ย skill F นะครับ เป็นการกระโดดขึ้นที่สูงเนาะ หรือจะเอาไว้หลบ skill ก็ได้นะครับ หรือจะเอาไว้เคลื่อนที่ก็ได้เนาะ นี่ อย่างเช่นของอยู่ข้างหน้าอย่างนี้ครับ กระโดดไปเลยปึ้ม เห็นไหม เอาไว้ลาดของได้นะครับ ขึ้นที่สูงก็ได้ด้วย เอาไว้แบบ อาจจะฟาร์มได้เนาะ แต่ก็ไม่แน่ใจนะฮะ ต่อมา skill G ก็เป็น skill ป้องกันนะครับ นี่ตั้งการ์ด เหมือน Stand ทั่วๆไปเลยนะครับ skill H มีไหมครับ H อ๋อ Slam Ground skill H เป็น skill ทุบพื้นนะครับ ทุกคนครับ นี่ Stand มันจะทุบพื้นแบบนี้ ประมาณนี้เนาะ คล้ายๆกับไอ้นี่อยู่เหมือนกันนะครับ Star Platinum skill คล้ายๆกัน แล้วก็ มี J ไหม มี J ไหม ไม่มีนะครับ มี E R T มี E R T นะครับ F G S โอ้โห combo ง่ายเลยนะ ต่อมาครับ แถวล่างครับ skill Z skill Z skill Z มันจะเปลี่ยนโหมดได้ครับทุกคน สมมุติเรากด skill Z ปุ๊บ มันจะเข้าสู่โหมด heal นะครับ นี่ เห็นไหม เวลาเรากด skill อะไรเนี่ย มันก็จะสามารถ heal ได้เนาะ เอาไว้ support เพื่อนนะครับ สำหรับ Stand ตัวนี้ คือดีมากทุกคน คือแบบมันเอาไว้ support ได้อะ คือถ้าสมมุติว่า gank กันแล้วมีตัวนี้เป็นเพื่อนนะครับ โอ้โห ก็ถือว่าสบายอยู่เหมือนกันนะฮะทุกคนครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองรีวิว skill ให้หมดก่อนละกันเนาะ แล้วก็ skill X skill X เป็นอะไรอะ อะไรอะ flick flick อะไรครับทุกคน flick pellet คืออะไรอะมันคืออะไรวะ มันคืออะไรวะ skill X X อ๋อ เหมือนเป็นการปาอะไรสักอย่างนะครับ เป็นการโจมตีระยะไกลเนาะ แล้วก็ skill C มีไหมครับ C V B N
グレートですよ、こいつは。
R N เป็นบทพูดนะครับ
グレートですよ、こいつは。
โอเค โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ก็แถวบนเนี่ย แถวบนก็มี skill E R T นะครับ แถวกลางจะมี F G H นะฮะ J ไม่มีเนาะ J โอเค ไม่มีนะครับ แล้วก็แถวล่างจะมี skill Z กับ skill X รวมๆแล้วมีทั้งหมด 8 skill นะฮะทุกคนสำหรับ Stand ตัวนี้นะครับ ต่อมาเนี่ยเรามาเจาะลึก skill Z กันครับทุกคน นี่ heal mode เข้าสู่ heal mode แล้วนะครับ ต่อยธรรมดาครับ ต่อยธรรมดาก็เป็นการเพิ่มเลือดเนาะ คลิกขวาครับ Heavy Punch เอ้ย ไม่ใช่สิ Power Punch นะฮะ แล้วก็ skill E นะครับ ก็จะเป็นการ heal แบบรัวๆเลย ดูนะ มายี่ดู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  เกือบเต็มหลอดนะครับ skill R นี่น่าจะเป็น heal หนักเนาะ นี่ heal เยอะครับ บึ้ม โอเค skill T อ่ะ skill T เป็นกำแพงเหมือนกันครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยจะมี damage เป็นการ heal เนาะ แล้วก็ skill F ครับ อ๋อ skill F เป็นการเคลื่อนที่ skill ใช่ไหม ใช่ skill G skill G เป็นบล็อก H ทุบเป็นการ heal นะฮะ แล้วก็ skill X ใช่ไหม X skill X จะเป็น skill ที่เป็นการโจมตีระยะไกลครับ สามารถปา มันปาอะไรก็ไม่รู้อะทุกคนดูนะ ปุ๊บ อ๋อ ลูกบอลนะครับ น่าจะเป็นแบบกระสุนอะไรประมาณเนี้ย โอเค คือสังเกตง่ายๆนะทุกคน เดี๋ยวผมลองมาตรงไฟก่อน ถ้าเราเข้าสู่โหมด heal นะครับ ออร่ามันจะเป็นสีเหลืองๆ แต่ถ้าเราอยู่อีกโหมดนึงเนี่ย ออร่ามันจะเป็นสีเดียวกับเราเลยนะครับ เห็นไหม สีเดียวกันเลย แต่พอเข้า heal mode ปุ๊บ ออร่าที่ Diamond Crazy มันจะเปลี่ยนไปนะครับ มันจะเป็นการ heal แทนเนาะ นี่ ประมาณนี้นะครับ โอเค ไหนเราลองไปตี โจรูโนโจวาน่ากันหน่อยดีกว่าครับ skill จำง่ายนะ ERT FGS ZX นะฮะ ประมาณนี้ skill E ก็เป็นต่อยรัวใช่ไหม เราต้องสร้างกำแพงขึ้นมาก่อนครับทุกคนครับ สร้างกำแพงโดยการกด T ไหม นี่สร้างกำแพงแล้วก็ต่อยรัวๆ เอา <laughs> ไปฮิวให้มันเสย เอาใหม่ครับ เอาใหม่ มี skill อะไรอ่ะอย่า Heavy Punch เดี๋ยวนะ กำแพงมันอยู่นานเหมือนกันนะเนี่ย กำแพงมันก็อยู่นานเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะทุกคน Crazy Diamond อ่ะ นี่สร้างกำแพงเรโก้ เอาจริงๆไหมทุกคน ผมบอกตรงๆเลย ไอ้ตัวเนี้ย ไม่น่าจะเหมาะอะเอามาฟาร์มนะครับ น่าจะเหมาะแบบว่าเอาไว้ฮิวให้เพื่อนมากกว่าเนาะ skill มันก็ไม่ได้มีอะไรครับ เนี่ย <laughs> มันแทบจะฟาร์มไม่ได้เลยอะ skill H ทำอะไรวะ แล้วก็ทุบพื้น X ก็ปาไอ้นี่ใส่ skill T สร้างกำแพงขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งว้า ฟาร์มยากมากทุกคน ไม่แนะนำครับ อย่าหามาเล่น <laughs> อย่าหามาเล่นเลยโดยเด็ดขาดครับ ฟาร์มไม่ดีนะฮะ แล้วก็ น่าจะ PVP ไม่ดีด้วย ถ้าให้ดีเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบ สาย support เนี่ยดีที่สุดแล้วทุกคนสำหรับ Crazy Diamond นะครับ มันในเมะมันชื่ออะไรอะ Diamond Crazy ปะ แต่ในนี้มันชื่อ Crazy Diamond นะครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคนก็ประมาณนี้นะฮะ คือเอาง่ายๆก็คือไม่แนะนำ <laughs> ไม่แนะนำให้เอาไปเล่นเลยทุกคน แต่ถ้าจะแบบ เป็นสาย support อะไรงี้นะครับ ไม่ค่อยมีใครเล่นเนาะเป็นสาย support เพื่อนเอาไปเล่นได้นะครับ เปลี่ยนโหมดด้วยอย่าลืมนะทุกคน นี่เปลี่ยนโหมดก็ ซับเพื่อนเลยครับ เต็มที่ นี่เป็นไง นี่อ่ะซับเพื่อนครับ เป็นสายหมอครับสายหมอ อาจจะเอาไว้หาสาวก็ได้นะตัวนี้แบบเจอสาวเล่นมาครับเดี๋ยวผมฮิวให้อะไรประมาณนี้ stand จีบสาวนะครับขอตั้งชื่ออย่างนี้เลย มาครับไม่เป็นไรครับสาวไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวฮิวให้ครับเดี๋ยวฮิวให้ฟาร์มเลยครับเต็มที่เลยอะไรอย่างงี้ <laughs> เป็น stand สายหลีหญิงนะฮะทุกคนครับโอ้โหแผน โคตร genius เลยว่ะเอา stand แบบเพื่อนถามนะครับมึงเอา stand ตัวนี้มาเล่นทำไมวะมันโคตรจะกากเลยมึงไม่รู้อะไรซะแล้วอะไรอย่างงี้เนาะ <laughs> เรามีแผนนะครับมันเป็น stand แห่งการหลีหญิงนะทุกคนผมแนะนำให้เอามาเล่นแล้วกันนะ <laughs> เอาให้หลีหญิงนะครับเพื่อนถามเฮ้ยมึงเอามาเล่นทำไมโอ้โหบอกไปเลยครับเอ็งไม่รู้อะไรซะแล้วไอ้เพื่อนรักอะไรประมาณนี้เนาะ โอเคครับทุกคนก็สำหรับ stand ตัวนี้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับ stand หลีหญิงของผมด้วยนะฮะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับไปแล้วครับบ๊ายบาย เอา stand ไปหลีหญิงกันครับทุกคน <laughs> ฟาร์มเลยครับน้องสาวไม่ต้องระแวงหลังครับเดี๋ยวพี่กั้นกำแพงหัวใจให้ครับนี่ เป็นไงโอ้โห โคตรสุด เอาดิ